ค่ะ เรามาติดตามสถานการณ์ฝนกันนะคะ จากตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ เรามาดูตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงณขณะนี้ประมาณเที่ยงนะคะ ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้มีศูนย์กลางอยู่แถวประเทศกัมพูชา มีแนวโน้มทิศทางการเคลื่อนตัวมาทางตะวันตกนะคะ คาดว่าจะผ่าน ภาคตะวันออกของบ้านเรา แล้วก็ลงสู่อ่าวไทยในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยในช่วงของเมื่อเช้านี้มันก็จะเห็นตัวแนวเมฆด้านหน้าของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี้ได้มาคุมพื้นที่ของประเทศไทย ก็เกือบทั้งหมดของประเทศอยู่แล้วนะคะ บางพื้นที่เนี่ยก็เจอลักษณะของกลุ่มฝนปกคลุมโดยเฉพาะทางภาคอีสานนะคะ เราจะเห็นกลุ่มฝนปกคลุมทั้งฝนตกหนัก เป็นบางจุดบางบริเวณ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบริเวณประเทศไทยเนี่ยจะเป็นฝนเล็กน้อยนะคะ ปกคลุมเกือบทั้งหมดของประเทศนะคะ โดยเฉพาะทางอีสานภาคตะวันออก ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้เราจะเห็นกลุ่มฝนที่ค่อนข้างที่จะเยอะหนาแน่นอยู่แถว ประจวบชุมพร แล้วก็ทางฝั่งอันดามันเนี่ยฝนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ณขณะนี้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงของทางตอนบนบังเอิญว่ามันมีอากาศเย็นแย่ลงมาด้วย เพราะฉะนั้นฝนที่ตกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝนเล็กน้อยนะคะ แต่ทั้งนี้ฝนที่ปกคลุมเนี่ยจะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางปกคลุมเกือบทุกพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ รวมถึงกรุงเทพมหานคร ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่กำลังเคลื่อนมาเนี่ยเราจะมาดูในช่วงของตอนเย็นนี้ค่ะว่าลักษณะของกลุ่มฝนเนี่ยอาจจะหนาแน่นมากขึ้นในช่วงบ่ายค่ำได้นะคะ โดยเฉพาะทางบริเวณของภาคกลาง กรุงเทพมหานคร แล้วก็ทางภาคตะวันออกนะคะ ส่วนทางภาคใต้เนี่ยฝนก็จะยังตกอยู่นะคะ หลายพื้นที่ก็จะเป็นฝนตกแช่นะคะ มีฝนทั้งฝนตกหนักฝนตกเบาก็สลับกันไป ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝนเล็กน้อยปกคลุมนะคะ ในส่วนของพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนนะคะ เรามาดูของกรุงเทพมหานครนะคะ ในช่วงนี้ฝนตกมาตั้งแต่ช่วงประมาณ 10 โมง 9 โมง 10 โมงมาจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ เราจะเห็นหลายพื้นที่เกือบทั้งหมดของกรุงเทพปกคลุมด้วยกลุ่มฝนเล็กน้อยนะคะ จะเป็นฝนตกพรำๆตลอดทั้งวันนะคะ ในช่วงบ่ายค่ำเนี่ยจะโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักเป็นบางจุดบางบริเวณได้ แล้วก็ทางภาคตะวันออกด้วยนะคะ ส่วนทางอีสานก็ยังคงมีฝนปกคลุมอยู่นะคะ ขยับมาทางภาคเหนือ ภาคเหนือเนี่ยก็ฝนก็เป็นฝนเล็กน้อยปกคลุมอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงบ่ายค่ำนี้มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักได้บางจุดบางบริเวณ เดี๋ยวยังไงก็ตามก็ในช่วงบ่ายค่ำนี้ อาจจะเป็นช่วงเย็นเราก็จะติดตามสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งจะรายงานให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบถึงสถานการณ์ฝนจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี้นะคะว่าในช่วงบ่ายค่ำในช่วงเย็นเนี้ยช่วงบ่ายเนี้ยตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อเคลื่อนเข้ามาปกคลุมอ่าวไทยตอนบนแล้วเนี่ยลักษณะของกลุ่มฝนเนี่ยจะคุมพื้นที่ได้กว้างขนาดไหนมีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักได้บริเวณไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็นของวันนี้นะคะสำหรับในช่วงนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน